แม่ใหญ่จำลอง ยายจำลองเอ้ย กลับมาเด้อ กลับมาเด้อ ได้ยินบ่หูแม่ใหญ่ ไปสิเลอมาสิเลอเนาะ แม่ใหญ่จำลองนี่แม่ อู้ มาเด้อ มาเด้อ กลับมาบ้านเจ้าเด้อ โอ้ย หลงไปไสแล้วเนาะ แม่ใหญ่จำลองแม่ กลับมาเด้อ ยังคอย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆ ท่าน สวัสดีสำหรับเช้าวันอากาศเย็นวันนี้นะคะ ข่าวคราวที่เราจะนำเสนอในครั้งนี้ก็คงพลาดไม่ได้นะคะ กับเรื่องของสหายลุงที่จากลุงไปค่ะ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่กันเลยนะคะท่านผู้ชม ตอนนี้สังเกตได้ว่า ปู่เริ่มกรองคน คัดคนออกจากสิ่งแวดล้อมที่ไม่ดีนะคะ ออกมาจากลุงพลแล้วนะคะ สังเกตว่าตั้งแต่มีมารในการก่อสร้างจัดตั้งนะคะ ก่อตั้งปู่ปาริจิตก็มีมารมาเรื่อยๆ สุดท้ายเราตามมาเรารู้อยู่แล้วว่า ต้องเชิญ อัญเชิญร่างของปู่ปาริจิต มาเป็นท่อนๆ ตัดไป ใส่รถบรรทุกไป ไปก่อร่าง ไปสร้างองค์ใหม่ที่จำปาดง ก็ยังไม่วายมีมารเข้ามาตลอด มาชี้มาแนะในสิ่งที่ไม่ดีไม่ถูกไม่ต้อง มากล่าวมาหา แล้วยังคง เรียกว่าใช้ว่าถล่มลุงพลอยู่ไม่เลิกนะคะ สุดท้ายคนเหล่านั้นทำอะไรไม่ได้นะ เริ่มต้นจากใคร ทนาย 9 บาทก่อนเลยค่ะ คนใกล้ชิดหนิดหนมมากๆ ทนาย 9 บาท ออกโรงมาก่อน ไม่ทราบว่าเขาโกรธเก็บความแค้นไว้นานแค่ไหน แล้วก็นำเรื่องมาร้องถึง ปปง. โดยตัวเองไม่กล้าแม้แต่จะลงชื่อเป็นคนร้อง เพราะอะไร เรารู้อยู่แล้วเขาลงชื่อไม่ได้ค่ะท่านผู้ชม เมื่อไรที่เขาลงชื่อเขาผิดมรรยาททนายความ เขาจะโดนร้องมรรยาท แต่การที่เขาเอาข้อมูลนั้นไปร้องถึง ปปง. ไปคนเป็นยื่นเรื่อง แต่ว่าพอไปเช็คแล้วเขาไม่ได้ลงชื่อ ก็เห็นอยู่แล้วเขาเป็นคนดำเนินงานดำเนินการทุกสิ่งทุกอย่างเอง ก็มีท่านทนายใจดี ท่านทนายนิทัศน์ เห็นว่าก็ไม่เหมาะสม ก็จะร้องมรรยาททนาย 9 บาทเหมือนเดิมค่ะ เรารอกันแล้วนะคะ คนต่อไปเริ่มออกมา เริ่มออกหางมาเรื่อยๆ นะคะ วีอดค่ะ วีอด เอาเรื่องเก่าๆ นะคะ มากล่าวหากลุ่มที่สนับสนุนลุงพลนะคะ เริ่มจากรอบๆ รอบๆ กล่าวหา รอบๆลุงพลรอบๆเดี๋ยวก็เข้าไปพอไม่มีทางทำมาหากินก็จะเข้าถึงลุงพลท้ายสุดเร็วนี้2 วันสหายที่รักเวลามีเรื่องมีราวไปกอดคอกอดลุงกอดป้าร้องห่มร้องไห้น้ำตาเหมือนจะเผาเต่านะคะพูดแล้วพูดอีกว่าจะอยู่เคียงข้างจะไม่เคยย้ายข้างไปไหนแต่เอาเถอะเราจะรอนะคะวันนี้ยังไม่ด่าลุงเราจะรอว่าเมื่อหมดหนทางแล้วสุดท้ายก็หันมาด่ากันเองดีกว่าคนดูแม้จะหายไปคนดูย้ายข้างแต่ตังก็มาใช่ไหมคะยายนะคะตังก็กลับมาใช่ไหมคะยายเรารอค่ะเราจะรอดูนะคะไม่รู้ด่าหรือยังตอนที่แม่หมอทำคลิปไม่รู้ยายเริ่มด่าหรือยังท่านสหายคนนี้นะคะแต่เริ่มย้ายเราเข้าใจว่า ยายตาม ลุงไปไม่ได้เพราะระยะทางนะคะหนทางพิสูจน์ม้าฉันใดฉันนั้นการเวลาก็พิสูจน์คนค่ะท่านผู้ชมนะคะเรารอชมนะคะส่วนเรื่องที่หลายคนหลายฝ่ายย้ายไปย้ายมาแถวแถวบ้านสีกอนั้นนะคะเรื่อง บอเกินร้อยด่ากับสางเน่าด่ากับกุลาหรือมีเจ๊สายฮากลับมาด่ากับบอเกินร้อยเนี่ยแม่หมอเชื่ออย่างยิ่งค่ะ ทางนี้เราไม่รู้นะคะแต่ถ้าเป็นทางนั้นนะคะเป็นทางที่แต่เดิมด่าลุงแล้วตอนหลังมาด่ากันน่ะ 100% นะคะ 1000% ไปเลยแล้วกันท่านผู้ชมว่า แม่หมอเชื่อว่าเขาทำคอนเทนต์หาตังค่ะคนพวกนี้เขาด่ากันเป็นปกตินะคะเขาตกลงใจว่าเอาละเฮ้ย ตอนนี้ยอดตกละเรามาด่ากันเองดีกว่าฮาค่ะท่านผู้ชม FC นะคะขอเตือน FC ทำใจร่มๆทำใจหนักๆแน่นๆนะคะอย่าไปเชื่อคอนเทนต์ที่เขาด่ากันไปด่ากันมานะคะคนที่เคยด่ากันแล้วกลับมาชมคนที่เคยชมกันกอดกันโอบกันกลับมาด่ากันนะคะ อย่าไปเชื่อคนประเภทนี้ คนที่เคยอยู่กับ กุลา ที่ว่าใครนะพูดบอกว่าสวยไม่บรรยะบรรยังสวยไม่ถามใครเนี่ยนะคะคนกับคนนั้นกุลาหน้าดำเนี่ยกลับมาย้ายข้างแล้วกลับมาด่ากุลากลับมาด่าในสิ่งที่เราก็เคยรู้อยู่แล้วว่าเขาไม่เคยจริงใจกับใครเขาทำเพื่อผลประโยชน์แม้กระทั่ง เขาเป็นผู้สูญเสียแม้กระทั่งลูกเขาเสียแม้กระทั่งลูกเขาเป็นคดีเป็นความเขาก็ทำทุกอย่างเพื่อหาเงินจากศพลูกใช่ไหมคะนะคะพวกเราหาเงินจากข่าวค่ะท่านผู้ชมทุกฝ่ายมีข่าวเราทำข่าวค่ะท่านผู้ชม ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนเราไม่จำเป็นต้องไปเสนอหน้าไปถ่ายรูปทำปกไปขอเซลฟี่ด้วยไม่จำเป็นค่ะเราทำข่าวได้นะคะ ส่วนฝ่ายที่เคยอยู่ข้างกุลาย้ายออกมาแล้วมานั่งด่ากันเอง แม่หมอไม่เชื่อ ทั้งบอเกินร้อย ทั้งเจสายหา ทั้งอีกหลายๆเจ หรือจะสางเน่าสางเขียว หรือจะเป็นกระต่ายกระแตอะไรก็แล้วแต่สัตว์ที่วิ่งอยู่บนต้นไม้นะคะ แม่หมอไม่ได้เอ่ยถึงคนนะคะ ชื่อสัตว์ที่วิ่งบนต้นไม้ กระต่ายอยู่ตามสนามหญ้ากระแตบนต้นไม้หรืออะไรก็แล้วแต่กระอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะเขาก็คงย้ายไปย้ายมาพอหาเงินไม่ได้ตอนนี้ กลับมาอีกแล้ว เงียบไปพักหนึ่งคิดคอนเทนต์ขึ้นมาได้ ครอบครัวนี่เก่งจริงๆค่ะ ครอบครัวนี่เก่งมากเขาสามารถด่ากันได้ทั้งพ่อทั้งแม่ เอามาด่านะคะ เอามาทำคลิป ด่ากันเองด่าพี่ด่าน้องนะคะ ยกเว้นตัวเองค่ะ ยกเว้นไม่ด่าตัวเองนะคะ ฉะนั้นท่านผู้ชมฟังนะคะ กรณียายสหายย้ายข้างเนี่ย แม่หมอไม่แน่ใจว่าแค่ หาคน หาคอนเทนต์แค่ย้ายข้าง ต่อไปจะย้ายไปด่าด้วยหรือเปล่าไม่รู้เราก็รอชม ถ้าตังมันได้ รับรองฟาดต่อเหมือนไอ้คนหน้าแหลมนะคะ ถ้ามันได้ตังจากการฟาดนะคะ จากการเล่นคดีน้องนะคะ จากการฟาดลุงพล จากการพูดเรื่องพยานทิพยานมโนต่างๆเนี่ยทำแน่ค่ะ คนเราหมดสิ้นหนทางและไร้ซึ่งศักดิ์ศรีนะคะ เคยอยู่ตรงไหนก็สามารถย้ายไปอยู่ตรงอื่นได้ เคยเหยียบย่ำตรงไหนนะคะ เคยเหยียบย่ำเคยรังเกียจนะคะ เคยรังเกียจเหมือนเห็นขี้ก็กลับเอาขี้มาป้ายหน้าป้ายตาตัวเองได้ เพื่อผลประโยชน์ทำได้ค่ะคนประเภทนี้ ฉะนั้นอย่าให้ราคาค่ะท่านผู้ชม อย่าให้ราคาคนประเภทนี้ดูผ่านๆไป หรือดูเอามันก็แล้วแต่ค่ะนะคะ แต่อย่าให้ใจเตือนเลยค่ะ อย่าให้ใจเรามารอความสำเร็จในการ ฉลองนะคะ ฉลองในการสร้างองค์ปู่ดีกว่า แน่นอนไม่มีทางล้มได้ ไม่มีทางล้มงานได้ยืนยัน ฝากถึงยายนะคะ เพราะยังไงซะสหายยายอย่างป้าแตนนะคะ อย่างแม่หมอที่เคยเจอได้คุยกับยายเนี่ยแต่ไม่ได้เคยสนิทสนม เราก็คุยกันในแนวที่ว่าเป็นเพื่อนนะคะ เพื่อนทางโลก พบเจอได้เจอได้พูดได้คุยได้ทักได้ทายก็เท่านั้นค่ะ ก็ขอให้ยายไปดีนะคะ ไปดีเถิดนะ พี่ขออวยพร ให้เจ้าไปดีนะคะเพราะยังเรียกตัวเองว่าพี่ได้เพราะแม่หมออายุมากกว่ายายจำลอง 5-6 ปีนะคะ ขออวยพรให้ยายจำลองไปดีไปที่ชอบที่ชอบ จบข่าวค่ะ ขอบคุณสำหรับวันนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ